เคขอบคุณครับ
แล้วไฟนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบห้า
อ๋อไฟนี้ปล่อยขึ้นมาเลย ปล่อยขึ้นมาแบบใส่กันเลยนะ
ครับ
และการเตรียมตัวของเราเป็นไงบ้าง
ก็เตรียมตัวมาตลอด
ครับซ้อมมากี่วันเนี่ย
ก็สามอาทิตย์ได้
ครับซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้วเหมือนเดิม
ครับ
ปั้มกับใครบ้างในค่าย
กับศิลาเพชรเพชรไทยสน
ครับก็มีหลายตัวตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับ
วันนี้ลดน้ำหนักเท่าไหร่
จุดห้า
สบายสบายเพราะว่าเบ่งขึ้นมา
ครับผม ใช่
ยี่สิบสองก็ยังทำได้มั้ง
ได้
ใช่ไหม ไฟที่แล้วชนะเขาลูกไหน
ลูก ออกอาวุธลูกแข็งแรง
ฝีมือตั้ง เตะตั้งพับคาชนะเขาใช่ไหมเขาแก้ลูกคาลูกเตะแล้ว
ใช่ ครับ
พับคาไม่ได้เนอะ
เขาเดินหลวมมา
เออเขาเดินหลงมาก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนเสียเหลี่ยมให้เราด้วย วันนี้ก็น่าจะใช้ฝีมืออะไรเหมือนเดิม
ครับก็เบียดไปเรื่อยดูว่ามายังไง
ครับ อืม น้ำหนงน้ำหนักอะไรไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีครับ
การซ้อมไม่มีปัญหา
ครับ
ครับร่างกายสมบูรณ์เหมือนเดิม
สมบูรณ์
หลังๆเราชนะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย สามบ้างหรือสอง
ชนะสองไฟล์แล้วก็มาแพ้แล้วไฟล์หนึ่งแล้วก็มาชนะไฟล์หนึ่ง
ไหนพูดให้พี่ฟังหน่อยสามไฟต์ต่อยใครบ้าง ไคโตะ
ชนะ ไคโตะแล้วก็ไอ จำชื่อไม่ได้
แล้วก็มาแพ้คนหนึ่ง
แพ้เพชรไทยแลนด์
อ๋อแพ้เพชรไทยแลนด์แพ้เพชรไทยแลนด์ก่อนไคโตะดิใช่ไหม แพ้เพชรไทยแลนด์ก่อนไคโตะที่รังสิตแล้วก็มาชนะไคโตะราชดำเนิน
ชนะ ชนะก่อน จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่แพ้เพชรไทยแลนด์ที่รังสิตแล้วก็มาชนะไคโตะราชดำเนิน
น่าจะใช่มั้งครับผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วก็ล่าสุดก็น่าจะชนะนี่แหละ ชนะฉายแสง
น่าจะใช่
ครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
จากจังหวัด
ศรีสะเกษอ่ะ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าหกสิบ
ครับฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็เต็มที่ทุกไฟครับ
โอเควันนี้ต่อยคู่รองนะขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม